มาครับคุณผู้ชมมีใครตามหาอยู่หรือเปล่าครับ Vios สีขาวฮะวันนี้ผมพามาดูอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่ครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สิบเก้าจดยี่สิบ นะครับตัวรองท็อปออปชั่นครบๆนะใครที่หารถสีขาวไว้ใช้นะครับใครที่อยากได้แบบรถที่มันอึดถึกทนการใช้งานไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับใช้ได้ทุกเพศทุกวัย Vios ตอบโจทย์แน่นอนและคันนี้เป็นสีขาวคนไทยชอบสีขาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับสนใจรีบเลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหนึ่งร้อย เองรายละเอียดในตัวรถเดี๋ยวตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบผมรีวิวให้ดูเหมือนเดิมครับทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกจุดนะครับสนใจตามไปดูครับห้ามพลาดเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อย่างเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะสืบเนื่องมาจาก สองสาม คลิปที่แล้วนะครับผมได้อัปเดตสต็อกนะครับในเรื่องของรถเข้าใหม่เข้ามา สาม คันนะแล้วก็มีสีขาวเข้ามา สอง คันนะครับก็คือหนึ่งในนั้นเนี่ยคือคันนี้แหละนะครับทะเบียน สามศูนย์สามสี่ คันนี้นะฮะคือหนึ่งในสามที่ล็อตที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้ผมเอามารีวิวแยกเดี่ยวให้พี่ๆได้รับชมกันสำหรับตัวรถ Vios ที่เป็นสีขาวใครที่ชื่นชอบสีขาวอยู่นะครับคันนี้คลิปนี้ห้ามพลาดนะฮะรถสวยมากนะครับเดิมๆทั้งคันเลยนะครับเป็นรถหน่วยงานครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกหรือว่าทุกหกเดือนอันเนี้ยเป็นข้อดีของรถหน่วยงานที่ผมแจ้งให้ฟังในทุกคลิปอยู่แล้วนะฮะก็ถือว่าได้คุ้มๆเลยข้อดีคืออะไรข้อดีมันตรวจสอบเช็คศูนย์ได้ตลอดเลยนะครับรถคันนี้วิ่งมาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน โลถามว่าเยอะไหมส่วนตัวผมมองนะครับรถปีสิบเก้าเนี่ยไม่เยอะเลยรถหกปีนะครับหารเฉลี่ยเนี่ยปีนึงเนี่ยวิ่งแค่ สองหมื่น โลต่อปีแล้วเดือนนึงล่ะเดือนนึงอ่ะวิ่งแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลต่อเดือนเองนะครับวิ่งไปกับกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยจะครบอยู่แล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลนะครับถือว่าเป็นการใช้งานที่แบบว่า สมเหตุสมผลนะครับกับราคารถ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับ rate นี้นะเป็น rate เจ็ดปีนะครับเป็น rate ที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่า flat rate มันจะไม่เพิ่มจะไม่ลดละนะครับตายตัวเลย หกพันหนึ่งร้อย ตลอดอายุสัญญาน่าใช้งานคุณผู้ชมครับต่างจังหวัดสามารถออกรถได้นะครับผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าเครดิตดีนะดอกเบี้ย สามจุดสามเก้า อ่าขออภัย สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ สี่ ปีสำหรับกลุ่มอาชีพข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับสบายๆเลยครับรับดอกเบี้ยไปก่อนเลย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรียกว่าคุ้มนะใครซื้อรถมือสองเนี่ย ป้ายแดงเนี่ย Vios รุ่นเนี้ย หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid คันนี้นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะวันเนี้ย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคาหายมาครึ่งๆนะครับน่าใช้งานด้วยเดี๋ยวผมพาไปไล่รายละเอียดพร้อมกันดีกว่า ใครที่ชอบสีขาวอยู่คลิปที่ห้ามพลาดนะครับดูทีละจุดทีละจุดให้เห็นเลยเริ่มที่ด้านหน้าก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะครับด้านหน้าสำหรับตัว Mid นะครับตัวรองท็อปนะฮะเขาจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้ไฟหน้านะฮะคุณผู้ชมดูผิวพรรณนะครับไฟหน้านะฮะตัวกระจกหรือว่าตัวกรอบของไฟหน้าเนี่ยไม่มีรอยแตกลายงาอะไรนะครับเรียบเนียนมาเสมอกันเลยนะฮะ Daytime Running Light นะฮะอ่าขออภัยตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ทำหน้าที่เป็น แอล อี ดี Light Guiding นะครับบางคนเขาก็เรียก Daytime ได้เพราะมันเปิดเก๊กหนึ่งมันจะติดละนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย Daytime Running Light เนี่ยตัวจริงมันจะอยู่ตรงนี้นี่มันจะเป็นแบบ แอล อี ดี สี่ เม็ดนะครับจะติดเฉพาะเวลาเราใส่เกียร์เดินหน้าอ่าขยับรถปุ๊บไฟตรงนี้จะติดอัตโนมัตินะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยครับตัวรถเป็นสีขาวนะฮะเดี๋ยวจะต้องไปเก็บองค์ทรงเครื่องเพิ่มเติมด้วยนะอันนี้แบบว่ายังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก่อนปล่อยเนี่ยผมจะต้องล้างขัดสีกันอีกรอบนึงนะครับเป็นถ่ายของเหลวอ่าดูแลสปาภายในโอโซนให้อะไรให้นะครับตรงนี้ก็สบายใจได้ภาษีพรบผมมีให้ครบหมดเวลาออกรถนะครับดูที่ล้อแม็กแล้วก็ยางครับแม็กฮะเป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับเป็น two-tone ขออภัยเป็นรมดำปัดเงานะครับเป็นอลลอยรมดำปัดเงาจากโรงงานนะแม็กมีริ้วมีรอยบ้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมไปจัดการให้เอาเป็นรอยเปื้อนเฉยๆนะนี่เอามือลูบออกอ่าเป็นรอยเปื้อนเฉยๆนะครับก็แม็กเดิมๆเลยเนื้อแม็กสวยๆดิสเบรกสี่ล้อฮะนะยางเป็น Firestone ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ คุณผู้ชมไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะใช้ยางเส้นนี้ได้อีก สองถึงสาม ปียาวๆครับดอกยางร่องยางลึกๆนี่แบบนี้ ยางปียี่สิบสี่นะยางไม่ถึงปีเพราะว่าปีนี้ต้นปียี่สิบห้ายางไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะครับซื้อไปคุ้มๆเลยนี่เบ้าโช้คครับนะมาร์คสีโรงงานชัดเจนนะครับไม่แตกไม่เยิ้มซุ้มล้อฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆรอยซีลทุกอย่างนะครับโครงสร้างรถชัดเจนนะครับดูกับผมให้เหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่งร้อย แล้วเราได้ตัวรองท็อปไปใช้นะครับจัดได้จัดนะ หกพันหนึ่งร้อย ตลอดอายุสัญญาน่าใช้มากนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกครับเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน มี auto alarm สัญญาณการขโมยให้นี่คุณผู้ชมดู นะครับเดิมแท้ทุกบานเลย นะครับภายในของตัว Mid เนี่ยเดี๋ยวผมพามาดู ขยับมาแป๊บหนึ่งนี่นะครับเอี่ยมเอี่ยมครับภายในของตัว Mid นะ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เขาจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเดินด้ายสีขาวมาแบบนี้นะครับพวงมาลัยก็จะหุ้มหนังมาให้เดี๋ยว option ฟังก์ชันเนาะคุณผู้ชมผมพาไปฝั่งคนขับพร้อมกับสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่าว่า option มันมีอะไรบ้างในระบบพื้นฐานของรถยนต์คันหนึ่งนะครับเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันครับดูโครงสร้างกันก่อนอันดับแรกรถมือสองดูอะไรเป็นหลักครับดูโครงสร้างครับนี่ราคาเนี่ยสมเหตุสมผลอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอยู่ใน ในระดับกลางๆนะครับผมยอมรับเลยนะฮะว่าของผมไม่ได้ถูกนะครับแต่ก็ไม่ได้แพงแบบว่าไม่มีเหตุผลแน่นอนนะครับราคารถเกรด A ครับรถที่แบบว่าเราเอาไปใช้อีกสิบปียี่สิบปีอ่ะสบายๆนะครับไม่ต้องไปทรงไปซ่อมอะไรมันดูโครงสร้างครับนี่น็อตเสาบีไม่มีขยับนะครับแผ่นเพจครับเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกนะดูกับผมเนี่ยผมจะรีวิวให้ดูชัดเจนแบบนี้นะครับอาจจะเสียเวลาหรือว่าอาจจะช้านิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าหารถสักคันไว้ใช้นะครับไม่มีเวลาเดินทางเข้ามาดูรถเองอะไรก็แล้วแต่นะครับดูคลิปแล้วมันกระจ่างนะครับไม่ได้เห็นแค่รูปแล้วมานั่งลุ้นเอาว่ารถสภาพเป็นยังไงนะนะฮะนี่เพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปีสิบเก้าครับ นะ นี่ น็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรนะครับโครงสร้างประตูฮะขออนุญาตเลื่อนขึ้นมา นี่ อึ๊บผมแกะให้แป๊บนึงนะคุณผู้ชม นะครับตะเข็บเม็ดอาร์ครับประตูฝั่งซ้ายนะครับเม็ดอาร์คมๆกลมๆทุกเม็ดแบบนี้นะสีเนี่ยรูปไปไม่เป็นเปลือกส้มผิวพรรณเรียบเนียนเสมอกันนะครับมีฟงมีฝุ่นบ้างตามธรรมชาติเนาะสำหรับรถยนต์นะครับอยู่คู่กับฝุ่นอยู่แล้วนะครับแล้วเป็นสีขาวด้วยก็ต้องดูแลเขาดีหน่อยสีขาวนะฮะจอดโดนฝุ่นนิดนึงก็เห็นรอยแล้วนะฮะหรือว่าไปจอดตากแดดนานๆนะครับเหลืองอีกนะอันนี้คือข้อเสียของสีขาวนะครับมีตรงไหนข้อเสียอะไรผมบอกผมก็บอกตรงๆนะฮะแต่บางคนเนี่ยคนไทยด้วยนะฮะชื่นชอบรถที่เป็นสีขาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับอย่างผมเองผมก็ใช้รถสีขาวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นดูแลเขานิดนึงทุกอย่างจบแค่นั้นเองเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดครับหลังคงหลังคาไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรนะครับเดิมๆ aerodynamic ชัดเจนนะครับกระจกหลังครับไล่ฝ้ามีให้เรียบร้อยเบรกดวงที่สามครับแล้วก็เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้านะฮะสำคัญเลยด้านท้ายครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ติดมาให้นะครับใครอยากได้เซ็นเซอร์บอกผมนะฮะเดี๋ยวผมติดฟรีให้เซ็นเซอร์นะครับด้านหลังครับดูต่อนะผมไขไว้รอแล้วเมื่อกี้นี้ดูหัวน็อตนะฮะอันดับแรกถ้าจะดูด้านหลังน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีขยับ นะครับสปอตเม็ดอาร์คคมคมกลมๆนะซีลนี่เล็บจิกเข้าไปเห็นไหมครับเป็นรอยเล็บซีลนุ่มๆจิกง่ายสบายๆนะครับรูขึ้นรูปเหล็กทั้งหลายนะฮะจะต้องกลมนะครับอันไหนที่มันกลมเนี่ยมันก็ต้องกลมดิกนะฮะเรียวอันไหนมันเรียวมันก็จะต้องเรียวแบบนี้นะครับมันจะไม่บี้นะอันนี้ลักษณะการดูง่ายๆสำหรับรถยนต์มือสอง นี่เดิมๆทุกจุดเลยนะครับคานด้านหลังขยับมาด้านล่างนี่ โอ้โหคุณผู้ชมดูโครงสร้างนี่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 เห็นโครงสร้างหมดเลยเพราะว่าคันนี้ถอดกาบถอดแผงทำความสะอาดเนาะเห็นไหมครับโครงสร้างรถเนี่ยซีลทำมะพร้าวเห็นไหมฮะด้านหลังครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆเลย นะฮะสวยงามมากคันนี้คุณผู้ชมดู อันนี้เห็นชัดนานๆจะได้เห็นแบบนี้นะครับปกติมันจะมีแผงกันแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมอันนี้เขาถอดไว้นะมันก็จะเห็นแบบชัดเจนเลยเนี่ยโครงสร้างทั้งหลายเนี่ยซีลรถเนี่ยเห็นไหม เดิมๆหมดเลยนะครับไม่มีแบบว่ารอยทำซีลอะไรเลยโหอย่างนี้ได้ดูแบบชัดเจนเลยคุณผู้ชมครับแก้มท้ายนะสวยงามมากคันนี้นะฮะสามแสนห้าหมื่นเก้าพันครับฟรีดาวน์ผ่อนที่ หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับจัดได้จัดนะครับเครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่นะมีให้ครบหมดเลยนะครับอ่ะมาดูซีลฝั่งนี้ต่อ ด้านท้ายเปิดขึ้นมาชึบเห็นไหมครับซีลเดิมๆนะมีฟงมีฝุ่นบ้างนะเดี๋ยวมันต้องล้างทำความสะอาดนะครับหลักๆให้ดูเลยฮะเนี่ยซีลทำมะพร้าวเม็ดอาร์คสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับลากยาวไปเลยนี่รถเดิมๆนะครับได้เห็นกันแบบจะๆคาตาเลยนะโครงสร้างรถนะครับผมถามหน่อยฮะมันจะมีสักกี่ที่ครับมันจะมีสักกี่คนที่รีวิวแล้วให้เห็นสภาพแบบนี้นะครับโดยไม่กักไม่เม็ดไม่หมกไม่เม็ดอะไรนะครับให้ดูกันเห็นจะๆให้ได้เลือกให้ตัดสินใจนะครับไอ้พวกฝุ่นพวกเปื้อนอะไรพวกนี้มันจัดการกันได้ถูกไหมคุณผู้ชมแต่โครงสร้างรถเนี่ยมันโกหกกันไม่ได้นะเนี่ยเดิมๆนะครับเดิมๆสวยงามอ่ะประมาณนี้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บผมพาคุณพี่ๆไปดูฝั่งขวาก่อน ปึ๊บนะครับมาดูเหลี่ยมสันตัวรถฝั่งขวาครับนี่ด้านท้ายนะสีผิวพรรณเรียบเนียนเสมอกันครับไม่มีไม่มีกระดำกระด่างนะสีขาวก็คือขาวไปเลยนะฮะสวยงามนะครับเหลี่ยมรถครับสันรถฮะเส้นตรงยาวไปจนถึงเลยด้านหน้านะไม่มีเพเยอนะเวลาดูเนี่ยต้องดูต่างกันเพราะบางทีเนี่ยไอ้ตัวมุมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะเรียบเสมอกันบางทีเนี่ยไอ้นี่ตกลงมาบ้างอะไรบ้างอันเนี้ยแสดงว่ารถมันมีปัญหามานะอย่างเนี้ยเดิมๆครับ นี่โตโยต้า โตโยต้าทุกบาน นะครับเปิดประตูขึ้นมาปุ๊บ อันดับแรกนะแกะออกมาครับนี่ ซีลทั้งหลายนะฮะเม็ดอาร์คคมคมกลมๆทุกเม็ด นะครับเห็นกันจะๆนะผมก็รีวิวแบบให้เราเห็นแล้วเราสบายใจนะครับ รีวิวทุกซอกทุกมุมพูดอย่างนี้ดีกว่านะซื้อขายกันอย่างสบายใจถ้าชอบจัดครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหนึ่งร้อย นะถ้าชอบก็จัดรถสีขาวนานๆจะมาทีนะคันนู้นติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะทะเบียนสามศูนย์สี่สามนะครับคันนี้ว่างสามศูนย์สามสี่ อ่าอ่าถูกแล้วสามศูนย์สามสี่นะคันนี้ว่างนะครับรอยคีบระบอดให้เห็นชัดเจนแบบนี้ นะครับโครงสร้างเดิมๆเลขไมล์มันใกล้กันครับสองคันมันจะมีคันนึงไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันคันนี้ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันนะครับก็ต่างกันที่ สามพัน โลนะแต่คันนู้นติดจองไปแล้วลูกค้าเขาอาจจะถูกใจทะเบียนทะเบียนสี่สามมากกว่าทะเบียนสามสี่นะก็ประมาณนั้นนะครับประตูประตูฮะเดิมๆสวยงามครับ นี่ ทุกบานนะครับอ่ะมาดูต่อโครงสร้างแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมครับดูรถกับผมเนาะ ซื้อขายก็อย่างสบายใจนะครับเรียกว่ามันไม่ต้องกังวลอะไรอะนะครับเอาไปใช้ในสิบปีสิบปีนะฮะรถไม่ต้องมาส่งมาซ่อมอะไรมากมายนะครับไม่ใช่ไปเจอของถูกแล้วก็แบบว่าโอ้ นะถูกกว่ากัน ห้าหมื่น ไงพี่ต้องคิดแล้วนะรถรุ่นเดียวกันปีเดียวกันทำไมถูกกว่ากัน ห้าหมื่น เงี้ยนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ นะอันที่เหลือก็แล้วแต่แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ว่าเออถ้าเราสะดวกเรื่องราคาจริงนะห้าหมื่นพี่ไม่สนใจอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่ก็ลองซื้อดูก็ได้นะครับไม่ยากอะไรนี่เดิมๆครับหัวน็อต นะครับนี่ สติ๊กเกอร์ ลมยางนะครับผมให้ดูชัดเจนฮะเน้นย้ำเลยครับให้ดูชัดเจนนะครับใครชอบโทรหาผมครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หกสองแปดเจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับ อ่าพวงมาลัยครับ multifunction นะฮะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้จากมุมซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับ traction control ครับระบบการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบปรับสภาพไฟฟ้าแผงประตูฮะแดชบอร์ดเป็นสีดำนะครับตกแต่งด้วยสี rose gold สำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับจอกลาง touch screen มีมาให้เรียบร้อยแล้ว หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับกุญแจเป็น immobilizer นะครับกุญแจรีโมทไขแบบนี้ นะครับสตาร์ทเลย ทีเดียวติดนะครับดูเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน โลคุณผู้ชมครับกับรถปี สิบเก้าจดยี่สิบ รถ หก ปีเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยปีหนึ่ง สองหมื่น โลนะครับ สองหมื่น โลต่อปีอย่างที่ผมแจ้งไปคุณผู้ชมหารต่อเดือนดูนะครับเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลเนี่ยคุณผู้ชมวิ่งไปกับกรุงเทพเชียงใหม่ก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วผมพูดถูกไหมฮะเนี่ยการใช้งานในชีวิตประจำวันเลยครับอ่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โล หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลต่อเดือนเนี่ยมันคือลักษณะการใช้งานในชีวิตประจำวันเลยนะครับวิ่งเฉลี่ยก็วันละตกประมาณห้าสิบโลนะเหมือนผมไปกลับบ้านเลยผมก็ใช้รถอยู่ประมาณนี้แหละวันวันหนึ่งผมแค่ขับจากบ้านผมมาเพชรยนต์นะฮะขับจากเพชรยนต์กลับบ้านส่วนมากแค่นั้นเลยใช้วันวันหนึ่งนะครับก็ครบแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โล หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลนะครับจอกลางทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยครับ หกจุดเจ็ด นิ้วรองรับในส่วนของอ่า T-Link นะครับใส่ T-Link ได้นะ ยู เอส บี ได้แล้วก็ อัค เนี่ยเสียบได้นะครับต่อบลูทูธได้ธรรมดาทั่วไปพร้อมกับด้านบนเนี่ยมีช่องใส่แผ่น ดี วี ดี ให้นะฮะแล้วก็มีกล้องถอยมาให้ด้วย นี่มีกล้องถอยให้แบบนี้นะครับเวลาถอยรถถอย อะไรพวกนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับระบบแอร์ครับระบบแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับก็ปรับแยกอุณหภูมินะครับปรับลมแอร์อะไรพวกนี้ได้หมดปกติทั่วไปนะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed ครับเป็นขั้นบันไดนะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed แบบขั้นบันไดพร้อมกับโหมด manual ฮะสามารถแบบ change เกียร์อารมณ์คล้ายๆเกียร์กระปุกได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ถอยมา สาม สี่ ห้า หกอะไรก็ว่าไปได้หมดเลยนะครับใน Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid การดีไซน์ภายในก็ค่อนข้างจะ เรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าย้อนยุคมากนักอะไรมากนักนะครับแต่ถามว่าไฮเทคเท่ารุ่นใหม่ๆไหมแน่นอนครับว่ามันมันไม่ไฮเทคเท่ารุ่นใหม่ๆแต่มันทนแน่นอนฮะมันทนกว่ารุ่นใหม่ๆแน่นอนและมันดูแลมันทนเนี่ยถูกกว่านะครับเพราะมันไม่มีอะไรเลยมันไม่ซับซ้อนนะครับข้อดีของ Vios ถ้าเราชอบรถที่แบบว่าไม่ต้องไปเสียค่าซ่อมแพงๆไม่ต้องไปเสียค่า maintenance แพงๆรายปีนะแล้วมันอยู่กับเรายาวๆนะครับ Vios ตอบโจทย์แน่นอนเพราะระบบรถยนต์ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยใช้งานง่ายๆนะครับผู้สูงอายุนะครับหรือว่า อ่าคนที่เริ่มมีอายุหน่อยนะที่อาจจะไม่ชอบเทคโนโลยีไฮเทคนะฮะ Vios ตอบโจทย์มากๆนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับไปครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันต่อในเรื่องของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ครับเป็น Duo วี วี ที ไอ ฮะสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับนี่ห้องเครื่องฮะแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมงน้ำมันอะไรไหลรู้สึกมาให้เห็นนะครับตามคอท่อยังคงมี mark สีโรงงานที่เป็นสีเหลืองสีชมพูอยู่นะให้เห็นนะครับนี่เดิมๆเสียงเครื่องยนต์คุณผู้ชมครับก็เดินนิ่งๆเลย นะเดินนิ่งๆแบบนี้เลย อ่า เนี่ยนะเบ้าโช้คครับคุณผู้ชมเบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะมีปงมีเปื้อนฝุ่นบ้างอย่างที่ผมแจ้งไปเดี๋ยวออกรถเนี่ยผมต้องทำความสะอาดกันอีกรอบนึงนะครับอันนี้ผมก็มาจอดอยู่ที่โกดังนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คครับกลมๆคมๆทุกเม็ดตะเข็บไม่มีโดนแกะโดนแงะ อ่าสติกเกอร์มอกนะครับชัดเจนเนาะ ไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับหัวน็อตแก้มหัวน็อตคานนะฮะเดิมๆ ฝากระโปรงตัวในเม็ดอาร์คโครงสร้างครับ เดิมๆฮะฝากระโปรงฮะด้านหน้าเดิมแท้โตโยต้าครับนี่ชัดเจนนะครับหัวน็อตครับ อ่ามีรอยดำรอยเปื้อนบ้างปกติทั่วไปครับมาดูคันที่คานด้านหน้า นะไม่คดไม่งอนะครับน็อต เดิมๆนะครับไล่มาเลยฮะไฟหน้าครับไทยโคอิโตะ นี่น็อตเดิมๆนะครับไฟหน้าไทยโคอิโตะเดิมแท้จากป้ายแดงนะครับน็อตคานน็อตแก้ม นะครับเบ้าโช้คฮะ น็อตฝาโปรงครับ เดิมๆครับ เม็ดอาร์ตะเข็บนะสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศชัดเจนหมดเลยแล้วก็ซีลด้านบนเนี่ยผมเลยจิกให้ ซีลด้านบน ปึ๊บเห็นไหมครับเป็นรอยเล็บนะครับประมาณนี้คุณผู้ชมครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ตัวรองท็อปครับคันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน โลนะครับกับราคาตั้งขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า มีให้ครับเครดิตดีเอาไปเลยครับ สองจุดสามเก้า มีให้ครับต่างจังหวัดออกรถได้ผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่เลยนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจ Vios สีขาวนะครับอยากได้รถที่แบบว่ารถมันประหยัดน้ำมันนะครับรถที่มันทนทนนะครับรถที่มันไม่มีปัญหาจุกจิกหรือว่าใช้งานง่ายๆนะครับ Vios ตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่า เทคโนโลยีไฮเทคเขาไม่ได้มีอะไรมากมายใช้งานระบบ manual ธรรมดาธรรมดาทั่วไปใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับอันนี้คือใจความสำคัญและโคตรทนไม่หมดปัญหาเรื่องความจุกจิกนะผู้หญิงขับอย่างเงี้ยนะไม่ต้องมากังวลว่ารถจะเป็นนู่นเป็นนี่ไหมนะฮะโอ้โหขับยาวๆสิบปีสิบปีสบายๆนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจ Vios สีขาวนะทะเบียน สามศูนย์สามสี่ คันนี้นะครับโทรมาครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ